เด็ก bellboy นะครับ เด็กถือกระเป๋า แล้วทำไมดูคลิปกูต้องมีอีดวนเดินขึ้นแบบนี้ตลอดเลยอะ
กูเดินมาอีหมาตลอดและในท่าทาง
ชีวิตที่ต้อง
Slow life
อยู่บนรถตอนนี้ทำไมก่อน
ณเวลา
23:19แต่ก็ยังตะเวนหาของแดกมาอยู่จ้า ฮัลโหล
ฮัลโหล
ขอต้อนรับเข้าสู่ KIMDEAR diary วันนี้ก็คือทริปอะไรดีคะ
KIMDEAR diary
ตั้งชื่อให้หน่อย
One day trip
with
with เพื่อนเปย์
โอเค
วันนี้ทริปคร่าวๆคือฝนตกแล้วตั้งแต่เริ่ม ไม่มีเหี้ยอะไรเลยเดี๋ยวเราจะไปกินอาหารกลางวัน
บุญบาปมารวมกัน ชื่อร้านอะไรยวนพูด
อะไรไม่รู้
อะไรนะเซ
อะไรอุชิดะเหรออะไรนะอะไรนะอะไรวะ
ซาเกะโนมิเซ
Wall Street Tower ยาก็จากนี้ไปประมาณ3
ใช่
ชั่วโมงอาจจะได้กินบ่าย 3 พอดี
ใช่
ไปเจอกันที่ร้านจ้า
จ้า
บุญบาปนะคะ ตึกที่จะแดกไม่ให้เข้า แล้วเป็นไง
ก็คือ
สตรีอ่ะแล้วเพื่อนกูอ่ะ
สตรี
กำลังจะเดินตามให้ทันอยู่ค่ะ
กำลังจะเดินตามให้ทันอยู่
เก้าดาวเก้าดาว
เออ ดูสภาพหน้าร้านชึดึงเป็นชั้นใต้ดินนะคะ นี่หน้าร้านอุ้ยมีเกอิชามาขายด้วยอ่ะ
ดูเธอดู
น่ากลัว อุ้ยน่ากลัวมาก อุ้ย อุ้ย เป็นไงคะ
อร่อยมากค่ะ
ยังไม่ทันกินเลยค่ะ
แนะนำ
จ้ะ
สลัด
อ่ะฮะ
ซอสน้ำมันงาอร่อย
ว้าว โอเคเลย ไก่นะคะ กินโดยหมู อร่อยมาก เป็นไงดูหน้าดูหน้า
วันนี้ซุปอะไร
ประทับใจ สุดยอด
อะไรนะ
สภาพหลังกินเสร็จนะคะ อันนี้ยังคงไปต่อ อันนี้เป็นไง รอเพื่อน อันนี้คือ
พออันนี้คือไม่ไหวแล้ว
คุณคือผู้ชนะนะ10 ทิศนะ อ๋อ
หมดนะคะหมด
หมดแล้วนะไม่รู้เรียช้างเก้งเลย
ไอ้ดวนดูไอ้ดวน
ชมท่านเดียวโอ้โห
สงสารชาวนา มึงหันมาดูข้าวกินก่อนค่ะจะสงสารชาวนา
ดูเข้าดูเข้ากูนะ
ดูข้าว
เข้ากูก็คือ คนที่บอกว่าเดี๋ยวต้องไปแดกต่ออ่ะดูสภาพเดินไม่สนใจเพื่อนด้วยเป็นไง
สภาพ ไม่สนใจ
ไม่สนใจเพื่อน
ไม่สนใจตุ้ม
เฮ้ยบังเอิญจังเลย
โหอยู่ฉะเชิงเทราไม่เจอมาเจอที่กรุงเทพ
วุ่นวายอยู่สองตัวอ่ะ
อุ้ยหวานหวานตัดขาแน่นอน
มึงชิม
ไม่กินเลย
อ่ะมึงชิมอร่อย
อุ้ยบวนละลาย
มึงละลาย
เอากินเซียวโห
มึงดูสภาพเสื้อกูด้วย
เอีย
แดกอะไร
โอ๊ย
ดูแล้วมึงดูดิ
ใครให้แดกไอติมเมืองไทยก่อน
อากาศประเทศไทย
ตอนนี้เราอยู่ที่
อยู่
วัดไป
วัดไตรเมตร
เป็นคนดีมาไหว้พระนะคะ ได้แล้ว นี่นะคะ เดี๋ยวมารอเพื่อนข้างนอกเป็นไงคะของคุณ
เฮ้ย
สั่งอะไรไป
อะไรสักอย่างอะไรนะ
อะไรไทยทีซีซาเม่อะไรสักอย่างเหมือนงาดำอ่ะ
อะไร เหรอ
งาดำโปะข้างบน
อ๋อใช่ข้างบนเป็นงาดำ
ใช่
ถ้าไม่ใช่งาดำก็เชื้อราละ
อันนี้เป็นโกโก้กับชาไทยจำไม่ได้ว่ามันชื่อเมนูอะไรแต่ว่าลองชิมก่อนยังไม่ได้คนนะ โกโก้หวาน หวานแบบเลี่ยนเลยอ่ะ อันนี้ดีไหม
ดีนี่งา
ลองดีใช่ไหม
มันกินดีหน้าเลย ดีหน้างาดำนมถั่วเหลือง
เลิศอุ้ยแต่ว่าชาไทยเฉยๆอร่อยไม่หวาน
ใช่
ขอปั่นเหงื่อก่อนตอนแรกอะ
ซับเหงื่อก่อนนะเพื่อน โอเค ค่ะตักเลยง่วงเป็นไงบ้าง
ปั่นค่ะ อร่อยนะ
อร่อยปะ
ขนมปังกรอบเลย
ชาเราไอติมมันรสอะไร
วานิลา
อ๋อ
ธรรมดา
จบไปแล้วร้านนี้ด้วยความรวดเร็วนะคะเป็นไงคะ
อร่อยดีค่ะ
อร่อย
ชาไทยหวาน
<laughs> หวานแปลว่าอร่อยเหรอ
ชอบหวานไง
อ๋อโอเคแต่ว่าเขาก็เข้มอยู่ใช่ไหม
เออ ใช่เจ้มจน
ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปไอคอนหยาม เพราะว่าเพื่อนอยากได้โลเอเว่ something สักอย่าง
แต่อาจจะไม่มีของ
วิธีคนจะเสียตังค์อาจจะมีของนะเพื่อน
น้ำเปล่าต้องมาค่ะ แสบคอ
โอเค ไปค่ะ
จ้า
เสียงคลื่นคือแบบ ดัง
ตอนนี้นะคะเรากำลังรอเพื่อน
รอเพื่อนช้อปปิ้ง
ในการช้อปปิ้ง
บรรทัดทองรอเราอยู่ค่ะ
โอเค ทุกคนเราโดนน้ำหอมตกอันนี้นะคะ เราว่าเราจะซื้ออันหนึงเป็น diffuser ไปตั้งไว้ในห้อง เอาบ้างไหมเนี่ยเอากับเขาบ้างไหมนี้เราว่าเราจะเอายี่ห้อใหม่
เออเพราะตอนแรกเพื่อนได้อันนี้มา
อันนี้ของ เอาบังยี่ห้อเขาไปหมดด้วย เออนี่เจ้าอันนี้
ไปลองหาซื้อกันนะคะที่
ไอคอนสยามอ๋อเรอัล
ใช่ชั้น
ชั้น2 One day trip ในช่วงวัยเกษียณของเราไม่มีอะไรมาก
ก็คือนั่งรอเหมือนแบบ
นั่งรอเพื่อน ช้อปปิ้งใดๆพวกนี้ก็นั่งเกะกะอยู่ในร้านเนี่ยจะได้แล้วจะได้ละจะได้ละ
เหมือนคนแก่ วอลแวร์มาตั้งแต่ JD
อืม
Nike
อืม
Adidas
อืม
Birken แล้วมาจบที่
อะไรอะ
อะไรนะ Skechers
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 แล้วเราก็มาถึงจุดที่จะต้องคีบตุ๊กตาแล้วค่ะ
อยากนั่งอันเนี้ยค่ะอยากนั่งอันนี้
เด็ก โอ้โห น่าจะหักนะคะ ได้แล้ว เฮ้ยได้แล้ว
อยู่ไหนวะ
เอ้า
หาไม่เจอ อยู่ไหนมือกูติด มือกูติดมึงเอามือกูออก
เฮ้ย สุดยอดไปเลยค่ะ
นี่นะคะนี่นะคะ
เย้ ไม่เก่งอ่ะ
100 บาทตัวสุดท้ายอ่ะ
อันสุดท้ายเหรอ
ใช่
เฮ้ยจริงเหรอ
โอ้โห
เฮ้ยดีอ่ะเหนื่อยมากอีนี่จะเดินไปแลกตังค์เพิ่มแล้วนะ เดี๋ยวก่อนกูเข้าไงอ่ะกูอยู่ตรงไหนอ่ะ ทุกคนเราอยากกินถิ่นไดฟงมากถิ่นไดฟงร้านย้ายไปแล้วเราก็เลยมาที่ร้านอยู่หน้าบันไดเลื่อนเลยอยู่ตรงข้ามกับบอนชอนชั้น6
170 ปังเปา
ปังเป่าใช่ไหม ปังเปาโอเค
โอนไปแล้วนะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังรอเพื่อนเสร็จธุระแล้วก็มารับเราที่ไอคอนสยามเสร็จแล้วเราก็จะไปต่อกันที่บรรทัดทองซึ่งมีร้านที่เพื่อนๆหากันไว้แล้วอุ๊ย น่ากลัวมากไหวไหมบรรทัดทองไหวไหม
ไม่
และแล้วเพื่อนเราก็กลับมา ตอนนี้เราอยู่กันที่อุทยานร้อยปีจุฬานะคะ
ใช่
กำลังจะเดินขึ้นไป
เดินไปไหนก็ไม่รู้แต่สักพักเดินไปไม่มีทางออกเดินออก
ตรง <laughs> เดี๋ยวก่อนนะมันเดินมันมีทางออกปะเนี่ย ยังไงวะเนี่ย
ขอใช้ ดูจากหน้าอันฉลาดของเราดูแล้ว
เอ้ย น่าจะทะลุได้ไหม เอ้ย มันมีรั้วปะ
นั่นไงเขาเดินออกไปได้
โอเค ไป ตอนนี้
อยากโดนงูฉกปะเนี่ยกูก็กลัวอยู่เด้
<laughs> ก็กำลังจะเดินไปร้านที่บรรทัดทองคือ
คือร้านลุยส์
วันนี้
วานี่
แต่ปรากฏว่า
ปิดรับคิวแล้วจ้าเพราะว่าวันนี้รับทั้งหมด300คิว
ปิด
เราไปที่คิว301ก็คือ
ปิด
ปิดค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้ร้านอะไรทุกคน
แต่
นี่ร้านนี้ทุกคน ร้านนี้ทุกคน ร้านนี้ ร้านนี้ ปิดรับคิว ปิดรับคิว
ต้นไม้สองต้น
อันนี้ต้องแบบขูดหวยปะอุ้ยนางกวักน่ารักจังเลย ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเรามาอีก เดี๋ยวเรามาใหม่ โอเคปะ
ไม่หนึ่ง
ตอนนี้อยู่ที่ร้าน
CQK หมาล่าฮอตพอต
ไหตี้เหลา
เออไหเหล่าตีไหตีเหลาหิวเตาไหล งงตกลงใช่ไหม อันนี้ก่อนเนี่ยช่วยกูปรุงก่อน
ว้าว อร่อยไหมคะเพื่อนๆ สุดยอดไปเลย
สุดๆไปเลย
ว้าว ทางนี้เป็นไงคะ
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
เอาอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวกูนั่งตรงไหนอ่ะ มึงแล้วยังเหลืออีกสองคนอยู่นอกตู้อ่ะ เอาไงอ่ะ